สวัสดีค่ะพ้อกับแม่กำนัน สตอรี่เนาะค่ะมื้อนี้อยู่บ้านแม่ดาคือเก่าเนาะมื้อนี้สิพามาเบิ่งบอนสีป๊าดโธ่บอนสีแม่ดางามคักเด้อพี่น้องงามคักอีหลีค่ะ อันนี้คือบอนสีนอกตู้ของแม่ดาเนาะ อัน หลายค่ะแล้วก็งามพร้อม เราเลี้ยงได้งามอีหลีเนาะนี่คือบอนนอกตู้ของแม่ดา มีพันธุ์หยังแหน่บุนี่อันนี้ใหญ่ๆนี่คือ
ใบบัวสร้างเผือก
สร้างเผือกใบบัวค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์แบบว่ากะ แบบสีกับ อายุน้ำดินฟ้าอากาศหรือเปล่า <laughs> สีออกเหลืองๆนะคะเนาะสี
เดี๋ยวเอาต้นนี้ให้เบิ่ง
เนาะ
ตัวนี้งามงามเด้ ก็เป็น
ไกเซอร์เนาะ นี่คือบอนนอกตู้
มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเจ้าของ
ตัวนี้ก็คือลูกเจ้ากรุงไกเซอร์คือกัน
เห็นบ่
นะคะ
สีนั่นนะ
ค่ะ
ลูกเขาก็เป็นสีนั่นเนาะ
นี่ค่ะ เป็นลูกเจ้ากรุงไกเซอร์
ลูกเจ้ากรุงไกเซอร์
แล้วที่นี่ที่แตกต่างเนาะ ลูกเจ้ากรุงไกเซอร์
นะคะตัวนั้นนะ
ลูกเจ้ากรุงไกเซอร์
ใช่
แต่เป็นเจ้ากรุงเดนมาร์ก
<laughs> เอออะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เขาอยู่นำกันนั่นแหละไกเซอร์กับเดนมาร์กเนาะ จะคล้ายๆกัน อันนั้นวัวแดงที่
วัวแดงวัวแดงค่ะ
เจ้ากรุงเนาะ
ไกเซอร์เหมือนกันอ๋ออ่ะ
อันนี้ก็อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนตัวนี้เนาะ
อันนี้มันนกกระทามาไข่ใส่
นกค่ะไม่มีมาขอข้างนก นกกระทา งามค่ะงาม อันใดก็งามเฉพาะของเขาเนาะ
ค่ะ
แล้วต้นนี้มันยังล่ะแม่ดามาเบิ่งดอกตู้แล้วสิพาไปเบิ่งบ่อนในตู้แม่ดาเนาะ
ตัวใด
นี่ใบแดงๆใบตัวนั้นนะ
ตัวนี้บ่หรือตัวนี้
จ้าจ้าจ้า ตัวนั้น
อันนี้บ่ค่ะนี่
อันนั้น
เป็นบอนพื้นบ้านเป็นบอนในตับรามเกียรติ์เด้อนี่เด้อ
เออบอนพื้นบ้านเนาะบอนโบราณเขาเนาะ
แมนในตามรามเกียรติ์ กะจักมันสิเป็นหนุมานหยัง
อะไรสักอย่าง
แมนค่ะ แต่ว่า
แม่ดาก็ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ แต่ว่ามีเยอะมาก
โอเคงั้นเรามาดูบอนในตู้แม่ดากันเลยค่ะ มาทีนี้ดูบอนนอกตู้แล้วเนาะ จะพาไปดูบอนในตู้ เนาะ
บุรีรัมย์อันนี้อยู่เพื่อนน้องของเพื่อนอยู่บุรีรัมย์
มาเลยบอนในตู้ของแม่ดา อันนี้มาตู้แรกค่ะมาตู้แรก
อ่ะเห็นบ่ต้องย้อนเข้าไปเนาะ
<laughs> ตู้แรกเนาะค่ะตู้แรก งามมากเลยค่ะทุกคนงามค่ะอันนี้คือ มีซื้ออย่างแน่มีอย่างแน่ไม่ได้บอก
อันนี้เป็นมัคควานรังสรรค์เนาะมัคควานรังสรรค์ตัวนี้เป็นจอมแล้วเป็นจอม
จ้าอ๋อแสดงว่าเอาหัวออกแล้วเนาะ
เอาหัวออกแล้ว อันนี้
นอกกับมีตัวนั้น
นอกกับมีนอกกับมี
นอกกับมี
นอกกับมี ตัวนี้เป็นจอมทัพจอมทัพทั้งสองต้น
ลูกจอมทัพอันนี้คือจอมทัพนะคะ
แมนค่ะ
อันนั้นหนุมาน
ตัวนี้เป็นนางพลิ้วค่ะ
นางพิ้ว
นางพิ้วนางพิ้วนางพิ้ว
นางพิ้ว
งามหลายค่ะงามหลาย
เอ้ยงามคักเนาะ
งามหลายเบิ่งตรงนี้นะคะ
นางพิ้วนะคะ
คือจำได้เพราะว่าเจ้าของว่างไว้เนาะของว่างไว้
อันนี้บ่อทองบ่อเงิน
บ่อเงิน บ่อเงินค่ะ นี่บ่อเงินเนาะ
บ่อเงินบ่อทองเนาะ แล้วตัวนี้
ตัวนี้เป็นบอนลูกไม้ค่ะ บอนลูกไม้เนาะ
ไม่
เป็นบอนลูกไม้ที่งามหลาย
งามหลายค่ะ
งามค่ะนี่
แล้วตัวนี้
ตัวนี้คือบันดาลทรัพย์ค่ะ
บันดาลทรัพย์นะคะกำลังกัดสีเนาะ
บันดาลทรัพย์ กำลังกัดสีค่ะ
ค่ะแล้วตัวนั้นล่ะคะคืองามแท้
ตัวนี้เป็นหนุมานเข้าเฝ้าค่ะ
หนุมานเข้าเฝ้า
จ้า เบิ้งข้างหลังใบเพิ่นเนาะ
โอ้ทาง แบบนี้เนาะ
สีใหญ่
หนุมานเข้าเฝ้า
ใหญ่กว่าหมู่
อันนั้นก็คือบันดาลทรัพย์ใช่ไหมคะแล้วตัวที่ยังไม่กัดสีคืออะไรคะ
ค่ะ เป็นบอนลูกไม้ค่ะ
เอาทำไมมันสวยแท้
จากมันเป็น
ถ้าจะกัดสีออกมานี่คือสวยนะเนี่ย
บอนลูกไม้ แม่นค่ะ บอนลูกไม้ เป็นบอนลูกไม้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นบอนลูกไม้
แล้วตัวนี้
ตัวนี้คือเจ้าแม่สุกุมาได้จากแม่กำนันตัวนี้เพิ่นให้มาเนาะ เนี่ยค่ะ
แล้วอันนี้เด้อค่ะเอางามคักอันนี้เนาะอันนี้
นี่คือนาคราชค่ะนาคราชถ้าจะสังเกตเขาให้ดูตรงนี้เด้อค่ะ
นาคราช
ตรงสะโพกของเขาจะมีเกล็ดสีขาวๆเนาะ ขอบเขาจะเขียวแล้วก็จะเป็นเงาสีบอคือหมูเนาะ ความงามของเขา
นี่คือนาคราช
ความโดดเด่นของเขาคือตรงสะโพก
สวยมาก
แล้วก็สีแดง
แล้วก็
นี่เป็นมิ่งมงคลเนาะ เป็นมิ่งมงคล ตัวนี้คือสีสองรักค่ะ
นี่
สีสองรัก
อันนี้เนาะ
ค่ะ สีสองรัก
คือ บอนประจำจังหวัดเลยของเรานะคะทุกคน
แมนค่ะ เอาขึ้นมาก็จะสวยนะคะ
นี่คือสีสองรักนะคะ นี่ กำลังกัดสีเลยค่ะกำลังกัดสีเป็นบอนเมืองเลยนะคะเป็นบอนโบราณเป็นบอนเก่าแก่ของเมืองเลยเนาะค่ะ
กำลังกัดสี
เป็นบอนเป็นไม้มงคลของเมืองเลยค
ทางในืเป็นแหงาม
อสีสองรักเนาะค่ะ อันนั้น อันนี้ตัวนี้แม่ดาวออกมาเบิง
ต้นไหน
นั่นคืออีหยัง
เศรษฐีเมืองเลยค่ะเขาจะสวยมาก
เศรษฐีเมืองเลยค่ะแม่ดาวออกมาเบิงเลย อันนี้คือบอนเก่าแก่ของคนจังหวัดเลยบอนจังหวัดเลยเนาะค่ะคือเศรษฐีเมืองเลย งามค่ะงาม
สองรอบเลย
<laughs> งามค่ะงามอันนี้เนาะเศรษฐีเมืองเลยเนาะค่ะ
อ่ะ นี่เป็นเศรษฐีเมืองเลยค่ะ
นี่เขากำลังกัดสีคือกันเนาะค่ะเนาะนี่
ค่ะแมน
อ่ะเรียกว่าบ่ทันได้เต็มฟอร์มดอกถ้าเต็มฟอร์มก็สิงามกว่านี้อยู่
แมน แมนถ้าเต็มฟอร์มจะ
ถ้าเต็ม
สีสวยขนาด ก้านเขาสีออกแดงชมพูม่วงจังใดก็บ่รู้เนาะ
นี่เนาะ นี่
แมน
ทั้งหลังใบเขาเนาะสีขลังค่ะขลังค่ะของเมืองเลยคือขลังค่ะ
คลังมาก ของเมืองเลยคือคลัง
อ่ะต้นนั่นเด้
ต้นไหน สีสองรักค่ะ
อ๋อสีสองรักเห็นไหมสีสองรักเนาะ
เขากำลังกัดสี
อ้าวมีลูกด้วยตั้งหลายลูก
หลายต้น
ตั้งหลายต้นมีลูกด้วยเนาะ
เขากำลังกัดสีค่ะ
แล้วต้นนี้ก็คือ ต้นนี้ล่ะคะ
ต้นไหน
นั่นแหละ
เนี่ยบ่
จ้าเอาไล่มาเลยไล่มาเลย
นี่คือพญาขอมค่ะพญาขอม
น่านพญาขอม
พญาขอมแท้ๆแมน
เป็นบอนโบราณ
อันนี้เป็นบอนลูกไม้ค่ะ พอมาอยู่น้ำกันก็สิเป็นแบบเดียวกันหมด
กลมกลืนนะกลมกลืน
แมน
อันนี้ก็ลูกไม้แม่นบ่ค่ะ
แมนค่ะ บอนลูกไม้
งามมากค่ะงามงามบอนไม่ด่างงามงามแล้วค่ะ อ่ะทีนี้มาดูต้นที่ตู้ที่ ลูกที่แม่ดาแยกไว้เนาะ นี่ที่แม่ดาแยกไว้มีแบ่งปันมานี่ค่ะแม่ดา
มีค่ะ มีแบ่งปัน
ถ้าสิแบ่งปันอย่างนี้แม่ดา ราคาใดนะคะ นี่มาเบิ่งว่าราคา
ราคามาเบิ่งกันได้ค่ะ ราคาบ่แพงเนาะ ราคาบ่แพง
เอาสมมุติว่า
สมมุติ
ราคาประมาณนะคะ ประมาณเท่าไหร่แม่ดาว่ามาเลย
ราคา
เกิดว่าหากมีใครสนใจเนาะ
เผื่อมีใครสนใจเนาะ
จ้า
จังซี่มันสิเป็นในนามฮกหลงเนาะในนามฮกหลงนี่ก็คือถ้าแบ่งปันขนาดนี้ก็คือ80 บาทค่ะ
นั่นเห็นบ่
80 บาท
หลักสิบค่ะ บอนหลักสิบนะคะ
บอนหลักสิบ
บอนหลัก
นะคะ บอนหลักสิบเนาะ
แล้วถ้าเป็นขยับขึ้นมาหน่อยเป็นบอนหลักร้อยก็คือ ต้นไหนคะ
ขยับขึ้นมาหน่อย
เออ
นี่เนาะค่ะเนาะจะเป็นบอนลูกไม้แต่ว่าขยายออกนะคะเพิ่งขยายออกเนาะเป็นบอแท่งนอนแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นต้นละ100นะคะ ถ้าเขาโตขึ้นมาจะสวยมากมากเลยเนาะงามงามหลายตัวแม่มันน่ะเขาเอาไปแล้ว
แล้วต่ำกว่า80มีบ่คะบอน
มีค่ะ ราคา10ขึ้นไปก็มี
50ขึ้นไปว่า
ราคา10ก็มี
ต้นใดคะแม่ดาลองเบิ่ง
ถ้าราคา10เนาะ ราคา10มันก็จะน้อยลงเนาะ
จ้า
ค่ะ นี่ค่ะ ขนาดนี้ประมาณนี้
80 บาทค่ะ
ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
จ้ะ
กับบ่น้อยเด้นี่กับบ่น้อย
บ่น้อยค่ะใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่กับบ่น้อย
ใหญ่อยู่ค่ะใหญ่อยู่
นะคะ นี่กับบ่น้อย
บอนต้นน้อยที่แม่ดาสิแบ่งปันเนาะ
แม่น
แล้วเบิ่งตู้ที่เบิ่งอีกเบิ่งอีก
สิเบิ่งตู้ใด
ตู้นั่นเนาะอันนี้
เบิ่งตู้นั่น
ข้างนอกตู้อีกไหมเนาะนอกตู้อีกไหม
นอกตู้ค่ะ
นอกตู้อีกไหม
นอกตู้ตัวนี้เป็นหกหลงนะคะ ที่แรกเป็นหกหลงขาวเนาะพอมาอยู่กับนารายณ์เรื่องภพ
เออน่ะลาย
เริ่มเป็นสีชมพูเข้าไปแล้วนะคะนารายณ์เรื่องภพเนาะอันนี้นอกตู้นะคะ
นี่คือบอนนอกตู้
อันนี้เป็นวัวกับนกกระทา
วัวกับนกอยู่ด้วยกันนะคะ ทุกคน
วัวกับนกค่ะ
วัวกับนกอยู่ด้วยกันค่ะ อันนี้ฮกหลงหรือเปล่า
ฮกหลงค่ะ ตัวนี้ฮกหลงฮกหลงจริง ๆ อันนี้นะ
หลงจริงๆเนาะ
ค่ะฮกหลง
ค่ะ ลองดูตู้นี้ค่ะไม่ได้ลองดู
เปิดเลยเดี๋ยว
นี่ตู้นี้ก็สวยนะคะ ทุกคน
เดี๋ยว
สวยมาก อันนี้คือ อันนี้คือเรียกว่าเลี้ยงแรกๆด้วยความรักนะคะ
แมนค่ะ
ด้วยความรักด้วยความชอบ กลายเป็นอาชีพนะคะ ทุกคนอย่าว่าไปเนาะอันนี้คือบอนลูกไม้เป็นบ่คะ
บอนลูกไม้ไอ้ตัวนั้นน่ะมัคควาน
มัคควานรังสรรค์
นี่บอนลูกไม้หมดค่ะ
ลงขาวบ่เนี่ย
แมนค่ะฮกหลงขาว
ขาวเนาะ
ค่ะฮกหลงขาว
อันนี้ก็คือลูกไม้
ลูกไม้ค่ะ
อันนี้กระจุ้มกระจิ้มบอน
ตัวนี้ก็ลูกไม้ค่ะกับบ่แบ่ง
เป็นลูก
ตัวนั้นลูกไม้เป็นสั้นเลยค่ะ ได้จากแม่กำนันนั่นล่ะแพงแพงไว้
แพงไว้อันนี้คืออันองคุลิมาน
ตัวนี้ แมนค่ะ องคุลิมาน
แล้วลูกไม้แล้วก็
ตัวนี้ก็จะเป็นกวนอูค่ะ กวนอูงามกวนอู ตัวนี้ก็จะเป็นที่เห็นกันแล้วเนาะ
หนุมาน
นะค่ะ
หนุมานอะไรสักอย่าง
น่าจะเป็นหนุมาน ถวายแหวนหรือ
ค่ะทุกคนบอนกาบก็มีสวยมาก รุ่นนี้แม่ดาแบ่งปันบ่รุ่นนี้ รุ่นกระถางรุ่นใหญ่นี่
คันอยู่ใกล้ๆก็แบ่งปันล่ะค่ะคันไกลๆก็แบ่งปันบ่ไหวเพราะว่าเอาไปบ่ได้เนาะตัวนี้นะคะ
บอนกาบสวยมากค่ะ
นะคะ
นี่ซื้อป่ะนี่ค่ะแม่ดาซื้อ
บ่มีชื่อค่ะ มันจะเป็นบอนลูกไม้แล้วมันออกมาเป็นบอนกาบจังใดก็บ่รู้
ลูกไม้เนาะ
ค่ะ
คือ
ก็เลยได้เป็นบอนกาบมา ค่ะ ตัวนี้ก็คือกัน
ถ้ารุ่นนี้แม่ดาแบ่งปันราคาเท่าไหร่นี่เพื่อมีคนสนใจเนาะ
เนาะถ้าเป็นแถวบ้านเฮากะ300ค่ะ แต่ว่าสิมีข้อแม้อยู่ว่าคือบ่ให้ลูกขอสิเอาลูกไว้
ต้นนี้
300ค่ะก็บ่แพงต้นบักใหญ่เนาะมันต้น
ใหญ่มากเลยค่ะกระถาง
ถ้าส่งนี่ส่งบ่ไหวดอก
รุ่นนี้คือบ่ส่งแล้วค่ะมีคนในพื้นที่มาเนาะ
ตัวนี้งามบอนกาบตัวนี้งาม
บอนกาบตัวนี้ก็เป็นลูกไม้คือกัน
แม่นค่ะ เป็นลูกไม้
ของบอนกาบ
เป็นลูกไม้นี่ค่ะ
งามงามค่ะเนาะงามคือกันตัวนั้นดิค่ะ
ออกมา ตัวนี้ก็เป็นบอนลูกไม้ค่ะ
อ๋อลูกไม้งามเนาะค่ะเนาะ
งามงาม
งามค่ะบอนแม่ดา
เป็นสั้น อันนี้เป็นหยาดเพชรค่ะ
อันนี้คือหยาดเพชร
อันนี้ก็เป็นบอนลูกไม้ค่ะ
ฟอร์มสวยมากนะคะแล้วอีกหนึ่งตู้ค่ะ อีกหนึ่งตู้
เอาหมดซุตู้พุ่นติ
ไปดูอีกหนึ่งตู้เลย
มามาย่างมากกะสิย่างยากแน่เนาะ
อ่ะบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังค่ะดูอีกหนึ่งตู้
มีคนเห็นชายชนแล้วตกใจป้าดโถว่าซั่น
อันนี้คือตู้แบบว่าดั้งเดิมและเป็นแม่พันธุ์ของแม่ดาด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช่ไหม
แม่นตัวนี้ขยายออกมา
เป็นบอเป็นบอนลูกไม้นะคะเป็นบอนลูกไม้เนี่ยลูกไม้สีชมพู
อันนั้นของแม่กำนันเอามาฝากนะคะ
อันนี้นะคะ ทุกคนรุ่นของแม่กำนันที่ฝากนะคะเนี่ยใหญ่โตมากเลยอันนี้ก็คือลูกไม้ใบเขียว
แม่นค่ะ ก็พยายามตัดใบเขาทิ้ง
แล้วนางไหมนะคะ มีนางไหม
นางไหม
อันนั้นลูกไม้คือกันเด้นั่นแม่นบ่
ใส่อันนั้น อันเนี้ย
แม่น
อันนี้เป็นหกหลงค่ะ เป็นไม้พาแม่นแม่นค่ะ
หกหลงไม้ป่า
ไม้เฮาพาหัวน้อยๆน่ะเฮาเอาออกบ่ไหว
โอ้หกหลงกำลังกัดสีเนาะค่ะเนาะ
แม่นอันนี้เป็นหยาดเพชรเนาะหยาดเพชรนี่ลาย อันนี้กับบอนลูกไม้ค่ะ เบื้องลูกเขาเนี่ยคุณ
โอ้ยลูกหลายคักเนาะ
โอ้ยเอาออกบ่ไหว
ลูกดก
เอาออกบ่ไหว
นี่คือชายชนเขียวที่สวยที่สุดนะคะ ทุกคนชายชนค่ะ แต่เป็นชายชนเขียวแต่สวยมาก
ตัดใบสามรอบแล้วค่ะ
ใหญ่มาก
ตัดใบสามรอบค่ะ
นี่แล้วตัวนั้นก็คือลูกไม้ใช่ไหม
บ่แม่น
หรือว่าอะไร
เป็นหนุมานจองถนน
เหรอ
เป็นหนุมานจองถนนแต่ว่า
ได้มาในนามของ
มายุน แมน
เออ
ค่ะ เวลาเขากัดสีถ้ากัดสีจะสวยมากเลย คือตัวนี้เขาอยู่ในตู้แล้วเขาใหญ่เร็ว
จ้า
นั่นอีกคู่กันอยู่พุ่นตัวนี้เป็นร่อนทองค่ะ
โอเค ร่อนทอง
ค่ะ
ร่อนทองสวยมากเนาะ
นี่นะคะ ร่อนทอง
ร่อนทองบอนโบราณบ้านเรานะคะ
แมน
อันนี้ก็คือรวยล้นฟ้า
นกฟ้ากระดูกขาว
แล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้ของขวัญค่ะ เพิ
อ๋อของขวัญ่
งพาไปเมื่อวานนี่
โอ้นี่คือจอม
แมนค่ะ จอมของขวัญนี่จะสวยมากเดี๋ยวเป็นชั้นชั้น
โอเคค่ะ หากว่าใครสนใจนะคะ ใครสนใจติดต่อได้ที่ไหนแม่ดาบอกเบอร์โทรหน่อยค่ะ
ติดต่อได้ที่ 0807295965 ค่ะ
โอเค เดี๋ยวแม่กำนันกับสิขึ้นเบอร์ให้อีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับหากผู้ใดสนใจไม้มงคลและบอนสีแม่ดางามมากนะคะสวยมาก สวยเหมือนเจ้าของเลย <laughs> ติดต่อได้เนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณแม่ดาหลายๆเนาะค่ะมื้อนี้เนาะให้เราชม เปิดตู้บอนให้เราชมนะคะ วันนี้อากาศก็ดีให้เราชม มีโอกาสได้ชมไม้มงคลและก็บอนสีของแม่ดาทั้งนอกตู้และในตู้นะคะ ค่ะคลิปนี้แม่กำนันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมากที่รับชม สวัสดีค่ะ